เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2448 ไทยได้ตกอยู่ในสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่2อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจำนวนมาก เพื่อทำให้มั่นใจว่าในการโจมตีทหารสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในสภาพภูมิประเทศที่เป็นดงป่าหนาทึบ ทำให้ทางกองทัพญี่ปุ่นเล็งเห็นถึงความปลอดภัยเพื่อที่จะใช้ในการหลบลี้กองกำลังฝ่ายตรงข้าม ทหารญี่ปุ่นโหดร้ายเป็นอย่างมาก ใช้เชลยจับมาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อใช้รถไฟลำเลียงอาวุธได้อย่างสะดวก ว่ากันว่าก่อนที่จะสร้างสะพานเสร็จต้องสังเวยชีวิตเชลยศึกเกือบหมื่นคน สวัสดีครับ พบกับผม MaYu Studio อยากเล่า EP 5 วันนี้จะพาเพื่อนๆไปพบเรื่องราวของโคตรงูยักษ์แห่งจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่ต้องสังเวยชีวิตเชลยศึกเกือบหมื่นคน จึงมีคำเปรียบเปยว่าหนึ่งหมอนรถไฟแทนหนึ่งชีวิตที่เสียไป สมัยนั้นทหารญี่ปุ่นได้ใช้กลางป่ากาญจนบุรีเป็นที่มั่นในการทำสงคราม แน่นอนว่าต้องลุกล้ำเข้าไปในเขตดงป่าที่อยู่ลึกแบบไม่เคยมีชาวบ้านคนใดเข้าไปถึงมาก่อน ทั้งในถ้ำซอกหินและต้นไม้ต่างถูกดัดแปลงเป็นป้อมปราการพร้อมรบ เมื่อตกกลางดึกก็จะมีการจัดการเวรยามออกลาดตระเวนรอบๆฐานที่มั่น แบ่งเป็นกะกะละ 10-15 คน เปลี่ยนผลัดกันออกลาดตระเวนทุกคืน แต่บางคืนนั้นกองลาดตระเวนก็กลับมาไม่ครบ หายไปทีละ 3-5 คน จึงออกไปตามก็ไม่พบร่องรอยใดๆ จึงเกิดการตั้งข้อสงสัยว่าข้าศึกอาจจะลักลอบเข้ามาโจมตี จึงได้จัดเวรยามให้เข้มงวดขึ้นอีกเท่าตัว และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น คือมีทหารหายไปแทบจะทุกคืน คืนละ3คนต่อครั้ง จนผู้บังคับบัญชาทนไม่ไหว รุ่งเช้าจึงจัดกำลังหลายร้อยนายออกค้นหาทหารที่หายไป จนในที่สุดก็ได้พบถ้ำแห่งหนึ่ง เป็นโพรงลึกและมืด และบรรยากาศหนาวเย็น ผู้บัญชาการจึงส่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปดู ระหว่างที่ส่งทหารเข้าไปนั้น ฝ่ายที่เฝ้าดูอยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 1-2 นัด จึงทำให้คิดว่าเจอข้าศึก จึงส่งทหารเข้าไปอีกกลุ่มทันที ผ่านไปได้ไม่กี่อึดใจ ทหารกลับวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ทหารเหล่านั้นอุทานคำว่าสัตว์ประหลาด ผู้บังคับบัญชาและทหารที่รออยู่ข้างนอก ต่างก็ต้องแตกตื่น ในที่สุดจึงมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาว่าให้เอาระเบิดนั้นไปปาระเบิดปิดปากถ้ำซะ ระเบิดได้เริ่มจุดขนาบไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ปากถ้ำไปจนถึงภายในถ้ำอย่างระมัดระวัง และแล้วภาพที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เผยขึ้น เมื่อมีงูเหลือมขนาดยักษ์มีความยาว 10 เมตร กว้างขนาดเท่ากับตู้กับข้าวในครัวกำลังกระเสือกกระสนพาร่างที่สะบัดสะบอมออกจากถ้ำ ทหารญี่ปุ่นนั้นไม่รอช้ารัวปืนชุดใหญ่ใส่งูตัวนั้น ที่เป็นต้นเหตุของการหายตัวไปของเหล่าทหารลาดตระเวน ก่อนที่มันนั้นจะสิ้นใจตายตรงนั้น ทางทหารก็ได้หั่นเนื้อของงูยักษ์ออกเป็นชิ้นๆ เพื่อความสะใจและเป็นการล้างแค้นให้กับทหารที่ถูกงูตัวนี้นั้นกินอย่างสาสม หลังจากนั้นเหล่าทหารก็สำรวจถ้ำอย่างละเอียด แล้วก็พบว่ามีโครงกระดูกจำนวนมากไม่ต่ำกว่าหลักร้อย มีทั้งคนและสัตว์อยู่ภายในถ้ำนั้นเต็มไปหมด เรื่องราวทั้งหมดจึงเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน อาจจะเพี้ยนไปบ้าง ก็เพราะมันเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโคตรงูยักษ์แห่งจังหวัดกาญจนบุรี หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ